สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เช้านี้ก็จะ พาสองแม่ลูกออกไปกินหญ้านะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้นะคะ ก็จะเอาไปและเล็มหญ้านะคะ ตอนเย็นถึงจะเกี่ยวให้นะคะ แม่บุญรอด เริ่มลุกเตรียมตัวแล้ว ไปเดี๋ยวเราแม่ดาเอาน้ำปุ๋ยนะคะ มาลดผักนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกเนาะเนื่องจากว่าฝนตกเราจะต้องใส่ปุ๋ยเร่งนิดนึงนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ น้ำปุ๋ยมาลดนิดนึง รู้แต่ว่าดินมันแห้งนะ ดินมันแห้งเลย ฝนไม่โดนบ้าง ไม่โดนฝนบ้าง ใบไผ่รับเอาน้ำฝนหมดแล้ว เป็นไงบุญรอด หวังว่าฝนจะตกอีกนะ เดี๋ยวไปเอาอีกนะคะ กรีดยางบ่
อือฮึ
โอ้ยสิท่านฝนอยู่บ่
มันสิมาอีกบ่
จัก ภาษาต้นมันแห้งอยู่บ่คะ
แห้งอยู่เด้
เออมันไม่ได้ตกแห้งเนาะ
ตกแห้งอยู่มันดึกๆมามันลมพัดนะมันแห้งอยู่แห้งอยู่เด้อ้าวมันต้นคนน่ะ
เออ ต้องแล่นน้ำยางเนาะแล่นน้ำฝนเนาะ
เออ แต่ว่ามันคืบนี่ละกี่แล้วมึงอีกนี่นะ
เออคิดลองเบิ่งนี่
เออ
หน้าที่มันตกตอนแรงพุ่นละกลางคืนพุ่นละเนาะ
เออ
เฮาก็ยังทัน
เออเฮาก็ยังทันคือจะว่าหั่นล่ะ มันสิบ่ได้ขาย <laughs> มันสิบ่ทันขาย
แม่นนั่นล่ะ
เฮาก็ได้กินน้ำหนีละน้ำยางนี่ละเฮาก็ได้
เออข้าวเดี๋ยวเกี่ยวแหละ
เข้านะ
อืม
เกี่ยวอยู่นี่นะเขาเขาดอเลยนะเขาอัน เขาดอเกี่ยวก้อนหมูนะ
เอามือเอามือเกี่ยวหรือเอารถเกี่ยว
รถเกี่ยวมองไหลนี่ละ
เออ
ได้เข่าสิบแปดซอบเลยไล่กว่านี่ละ
อ๋อมันก็ดีอยู่ได้อันได้สิบแปดสอบ
เออได้สิบแปดซอบที่ว่าเขาวาดเอานะ
เอาค่อยน่ะไหลหนึ่งน่ะน้ำท่วมได้สองกระสอบ
น้ำท่วมติ
เออ
อืม
น้ำท่วมน่ะมันมันมีเป็นน่ะนะ
เออแม่งที่ดอกขน้ำท่วม
เออแล้วได้สองกระสอบไหลหนึ่งน่ะ
อันนี้อะไรก็กว่าได้สิบแปดซอบ
เออ
แต่ว่าใกล้ได้เลยเนาะ
จ้ามันคืมตอนนี้น้ำยางไหลดีได้เนาะ
เออมันคืมกว่าจะกรีดนะว่าว่ะยามสิไหลดีนะเนี่ยถ้ามันคืมนะ
แม้นมันคืมแล้วมันคือกลางคืนนะอากาศมันเย็นพร้อม
อืออากาศมันเย็น ผมก็เลยกรีดเบื้องเสียงเบื้องว่ะ
โอ้เสี่ยงละ
ขั้นบัดมาบัด ขั้นบัดว่าว่าขั้นสกีกับเครื่องมายันนั้นเนาะ
เออขันที่กี้กลางคืนกับยันอันนั้น
ฝน
นี่นี่ละลูกค่อยกะ
แล้วมันก็แน่เนาะมันบ่เห็นคือกับเว้นได้เนาะ
ลูกค่อยกันแล้นน้ำฝนนี่นี่ละ
อือจังว่าล่ะ
โอ้ดูง่ายนะเขากรีดเนี่ย
ยามคือว่าขึ้นคือลงอย่างอะโอ้เหนื่อยน้ำยาง
มีขึ้นมีลง
เออมีลงขึ้นมีลงคือจะว่าหั่นล่ะ
น้ำยางไหลดีเนาะ
อืมจะว่าตั้งแต่ค่ายค่ายแล้วไอ้พวกรถไป
เออ
ค่ายลุ่มแล้วค่ายแล้ว
ขออนุญาตเด้อ ชีวิตเฮาเนาะ ว่าชีวิตเฮา ชีวิตความเป็นจริงก็นี่แหละกรีดยางชาวสวนยางวิ่งกับฟ้ากับฝน อุ้ยไหลดีหยัดป๊อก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  อ้าวบุญเหลือบุญรอดรอแล้ว ไหนดูซิหญ้าหมดไหม หมดบ่ หมดแล้วมันบอก เหลือแต่ลำแข็งแข็งกินไม่ได้ นี่นะคะ ถังน้ำก็ใส่รถมานะคะเพราะว่าไม่ได้ เอาน้ำมาจากบ้าน ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ให้รถแม่ดามานะคะแม่ดาก็ โอ้ขอให้ท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง ไม่เจ็บไม่จนเด้อค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวแม่รดน้ำผักก่อน รดปุ๋ยผักก่อน จะได้โตๆจะได้กิน ไม่งั้นมันไม่โตสักที โตช้าถ้าไม่มีปุ๋ยเนี่ย บุญเหลือบุญรอดอยากออกแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวพาสองแม่ลูกออกไปกินหญ้าก่อนแล้วค่อยมาเก็บสะอมนะคะ เก็บสะอมไปแกงนะคะแกงใส่ปลาหมึกนะคะแล้วก็จะมียอดบวบนะคะ ซดน้ำนะคะร้อนๆเนาะ วันนี้เราไม่ได้เกี่ยวหญ้านะคะ รีบพาออกไปกินหญ้า ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยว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  ไปลูกไป ทางนี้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 มาทางนี้มา เออ มาทางนี้มา เนี่ย มาทางนี้ เอามามัดไว้ทางนี้ เออ ทางนี้หญ้าเยอะ หาที่มัดก่อนนะ ให้สองแม่ลูกและเล็มหญ้าเราไปเก็บผักสะอมนะคะ ได้เก็บผักไปแกง ผักสะอม ไม่ใส่ถุงมือ หนามมันปัก ถ้ามีเห็ดเราก็ใส่เห็ดไปด้วย ว้าวหน่อไม้ขึ้นอีกแล้ว นี่จะได้แกงหน่อไม้แล้วนี่ เออ หน่อไม้ก็ขึ้นดีดีนะ นี่จะขึ้นอีกไหมนี่ เราจะได้เอาหน่อไม้ไปแกง ไปเก็บสะอมไปแกงเนาะ ผักสะอมหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็ให้ย่าซื้อยอดบวบมานะคะหนึ่งกำมือ เพราะว่าของเรายังไม่มีนะคะ ปลูกอยู่ค่ะยังไม่โต ก็แกงใส่ปลาหมึก ฝาก เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจ ชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะให้จบคลิปด้วยนะคะถ้ามีเวลาก็ ถ้าไม่มีเวลาก็ให้ถึงห้านาทีขึ้นไปนะคะ จะได้มีกำลังใจเนาะ วันนี้เรามีงานใหญ่นะคะ เราจะแพ็คน้ำปลาร้านะคะ ส่งให้ลูกค้า เอฟ ซี นะคะ ที่เพื่อนได้สั่งจองมานะ กว่าจะมาถึงก็รออยู่นานนะคะ เป็นเดือนเนาะ ได้แล้วค่ะ ถ้ามีหน่อไม้หวานนะ เราก็แกงหน่อไม้หวาน เออ นี่ไง ถ้าเราไม่อยากให้มันขึ้นสูงนะคะ เอฟ ซี เราก็นั่นแหละค่ะเขย่าเอาเนาะมันขึ้นไปได้สักครึ่งนึง คือหมายถึงว่าเราเท่ากับว่าเราได้ตัดต้นมันไม่ให้มันสูงเนาะเนี่ย เราก็เอามาแกงได้นะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ